เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรารีบไปจดทะเบียนสมรสกันเถอะค่ะ
เออคุณครับ ผมคงจดทะเบียนสมรสกับคุณไม่ได้หรอกครับ พอดีว่าผมมีแฟนอยู่แล้วอะ
ขอโทษด้วยนะคะ
สุขสันต์วันครบรอบหนึ่งปีนะครับ
คนอย่างแก อย่ามาเรียกน้องสาวฉันว่าที่รักไอ้กระจอก
โม หมายความว่าไงอะ
ก็หมายความว่าเราเลิกกันเถอะ ฉันทนคบกับพี่มานานมากพอละ แล้วฉันก็จะไม่แต่งงานกับคนจนๆแบบพี่ แล้วนี่อะไรอ่ะ พี่แต่งตัวอะไรของพี่ เป็นยาจกแล้วยังไม่เจียมตัว ทำเป็นแต่งตัวดูดี แต่โทษทีนะ พอดีฉันดูออกว่าพี่มันปลอม
โม พี่บอกแล้วไง ว่าวันไหนถ้าพี่พร้อม พี่จะไม่ทำให้โมลำบากอะ
เลิกเพ้อเจ้อได้แล้วพี่ปอน อย่างพี่อ่ะมันเป็นได้แค่หมาเห่าเครื่องบินเท่านั้นแหละ ส่วนไอ้ดอกไม้เนี่ย ฉันไม่เอาหรอกนะ พอดีว่ามันถูกเกินไปอ่ะ
คุณคะ ถ้าผู้ชายคนนี้คุณไม่เอาแล้ว ฉันขอได้ไหมคะ
นี่เธอ ชอบกินของเหลือจากคนอื่นเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้นะ เธอเอามันไปเป็นผัว มีแต่จะทำให้เธอลำบากเปล่า
สงสัย มันคงหาไม่ได้แล้วจริงๆอะโม
คุณตกลงจะเป็นแฟนกับฉันไหมคะ
เออตกลงครับ งั้นเราไปจดทะเบียนสมรสกัน
ๆนี่พี่ปอน พี่กล้าทำแบบนี้ต่อหน้าฉันได้ไง
ใช่ แล้วเธออะเสียสติไปแล้วเหรอ ฉันก็บอกอยู่ว่ามันจน
แต่เอ๊ะพี่ก้อย จะว่าไปเนี่ย พวกมันสองคนก็เหมาะสมกันดีนะ กิ่งทองกับใบรับรองแพทย์อะ <laughs>
ฉันไม่จำเป็นต้องให้เขามีเงินหรอกค่ะ เพราะฉันเองก็ไม่ได้ขาดอะไร ไปกันเถอะค่ะ
อ๋อเหรอ พี่ปอนฉันมีอะไรจะบอกพี่ด้วยแหละ พอดีว่าฉันเพิ่งไปเซ็นสัญญาสิบล้านกับบริษัท เอส เอส พี มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าดีใจกับฉันหน่อยสิ ที่ทั้งจะได้เลิกกับคนแบบพี่ทั้งที่จะได้เงินอีกสิบสิบล้าน ชีวิตฉันนี่มันดีจริงๆเลยอะเนาะพี่ก้อยเนาะ
บริษัท เอส เอส ที อ๋อ นี่ที่จะเลิกกับพี่เพราะเรื่องนี้ใช่ไหม
แน่นอนเซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
เซอร์ไพรส์ แต่พี่มีเรื่องเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นอีก อยากรู้ไหม ถ้าอยากรู้ก็ช่วยเป็นพยานรักให้พี่กับแฟนใหม่พี่หน่อย ไม่แน่ ถ้าโมรู้อาจจะขอร้องอ้อนวอนพี่ก็ได้ คุณไปกันเถอะครับ คุณ
ยุ้ยค่ะ
เชิญครับคุณยุ้ย
โม นั่นรถใครอ่ะ พี่อยากรู้อ่ะ เราไปกันเถอะ
มันจะดีเหรอพี่ก้อย
ไปสิ
พวกคุณอยากฟังเรื่องของผมอีกผมจะไม่ปิดบังตัวตนอีกต่อไป ผมเป็นประธานบริษัทซอยสุดท้าย และสัญญาสิบล้านนั่นน่ะผมก็เป็นคนช่วยคุณเอง
อะไรนะ สภาพอย่างพี่เนี่ยนะ ฉันไม่เชื่อ
จริงๆวันนี้พี่จะขอโมแต่งงาน แต่โมปฏิเสธมันเองนะ
จริงเหรอโม ไม่จริงอ่ะ ฉันไม่เชื่อ สภาพอย่างพี่เนี่ยนะจะเป็นเจ้าของบริษัทร้อยล้าน
ที่คุณปอนพูดเป็นความจริงทั้งหมดครับ อ๋อ แถมคุณปอนเขายังเตรียมเรือนหอให้คุณเป็นมูลค่าสิบล้านบาท น่าเสียดายแทนคุณนะครับ แต่คุณพลาดแล้ว
<laughs> คือพี่ปอนโมแค่ลองใจพี่ก่อนที่เราจะแต่งงานกันเองอะค่ะว่าพี่จะรักโมจริงหรือเปล่า
พอได้ละโม เลิกแถได้ละ พี่ไม่ได้โง่นะ แล้วอีกอย่าง ตอนนี้พี่ก็มีภรรยาคนใหม่แล้วด้วย กรุณาให้เกียรติภรรยาพี่ด้วย
นี่นายจะเลิกกับน้องสาวฉันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ผู้หญิงแบบนี้ใครจะเอามาเป็นแฟน ยุ้ย ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ ที่ทำให้คุณต้องมาเจออะไรอะไรที่ toxic แบบนี้ ผมว่าเราไปกันเถอะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้ คุณพูดว่าอะไรนะคะ คุณได้ร่วมลงทุนกับบริษัท เอส เอส ที ใช่ไหมคะ ฉันก็มีเซอร์ไพรส์ให้คุณเหมือนกัน สวัสดีค่ะคุณเนท คุณช่วยยกเลิกสัญญาทั้งหมดที่มีชื่อของคุณโมให้ฉันทีค่ะ พอดีว่าฉันจะเอาเงินส่วนที่ฉันลงทุนกับเขา ไปบริจาคให้กับเด็กยากไร้ ช่วยจัดการให้ทีนะคะ
คุณคือ
คุณคือเจ้าของบริษัท เอส เอส ที
ไปกันเถอะค่ะ ที่รัก
คุณคะ เออคุณ
นี่มันอะไรกันอะพี่งงไปหมดแล้วโม
หนูจะรู้ไหมล่ะ งั้นก็แสดงว่า เราไม่ได้อะไรเลยสักอย่าง
ตามไปง้อสิ
พี่ปอนโมขอโทษค่ะ